ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบหกเนาะยังไม่เจ็ดโมงเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีคิวพาลูกค้าไปยื่นวีซ่าที่สถานทูตอเมริกานะคะ ก็เลยจะอัดคลิปมาฝากทุกคนว่าถ้าเราเอารถไปเองจะต้องไปจอดรถที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สถานทูตนะคะตั้งอยู่บนถนนวิทยุนะและเราจะจอดรถกันที่อาคารสินธรซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของสถานทูตค่ะซึ่งต้องเสียค่าจอดรถนะคะแต่ว่าใครใช้บริการร้านกาแฟก็เอาไปสแตมป์ได้ค่ะลูกค้าวันนี้นะคะต้องการจะยื่นวีซ่าเพื่อเดินทางไปเยี่ยมน้องสาวที่ประเทศอเมริกาค่ะทางเราก็จะมีการนัดหมายกับลูกค้าก่อนเวลาสัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะอธิบายจัดเรียงและส่งมอบเอกสารให้กับลูกค้าและเมื่อถึงเวลานะคะก็ส่งลูกค้าเข้าสัมภาษณ์กันเลย
นี้แปดโมงครึ่งนะคะ ก็ลูกค้าโทรมาแจ้งแล้วค่ะว่าผ่านวีซ่าแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้ากำลังข้ามถนนกลับมาเนาะ เสร็จจากวีซ่าอเมริกาแล้วนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะเป็นวีซ่า UK หรือว่าวีซ่าสหราชอาณาจักรไปกันต่อเลยค่ะ
มาต่อกันที่เคสที่สองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ยื่นวีซ่า UK กันเลย ซึ่งลูกค้ากำลังเดินทางมานะคะ เคสนี้จะเป็นการยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวสหราชอาณาจักรค่ะ เคสนี้ลูกค้ายื่นพร้อมกันสองคนนะคะ เป็นการเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่ประเทศอังกฤษค่ะ สำหรับวีซ่า UK นะคะ ทางเราจะอัปโหลดเอกสารขึ้นไปบนเว็บให้ทั้งหมดเลย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องแบกเอกสารมา แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าสแกนเอกสารเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งเคสนี้ลูกค้าก็ได้รับวีซ่าเรียบร้อยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจยื่นวีซ่าหรือว่ามีแผนจะยื่นวีซ่านะคะ สามารถทักมาสอบถามกันก่อนได้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย